นกหวีดยาวขึ้น
จบเกมครับผม โอ้ยปีศาจแดงเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับโอ้ยสุดยอดจริงๆกับ4-3ครับ โอ้ยนี่สิปีศาจแดงมันต้องเป็นนี่
พลิกไปพลิกมาครับ
พวกพี่ๆเขาดูถูกเราไว้โคตรเยอะเลยก่อนเกม
90 นาทีเสมอกัน 2-2 ครับ
แม่ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะกลับมาได้แล้วนะครับแต่นี่คือหัวใจปีศาจครับโดนนำกี่ที่เราก็กลับมาได้ครับผม
แล้วก็ ในช่วงของการต่อเวลาพิเศษลิเวอร์พูลขยับนำ 3-2 ก่อนได้ซ้ำไปครับ
ลูกสุดท้ายครับลูกนั้นจังหวะสวนกลับครับอามัดเดียโลโอ้ยรับบอลจากการอาโชแล้วก็ยิงโดยซ้ายเสียบเสาสองเข้าไปเลยครับผมถอดเสื้อดีใจโดนใบแดงออกไปด้วยนะครับผม
ก่อนที่แมนยูไนเต็ด จะมา ยิงประตูตีเสมอแล้วก็แซงชนะ จาก อามัดเดียโลครับ ของเราเป็นฮีโร่ในเกมนี้แล้วก็โผดีใจถอดเสื้อในครึ่งหลังแดงออกไปเลยครับ
มันต้องเป็นนี่ ปีศาจแดงมันต้องเป็นนี่มันสุดยอดจริงๆอย่าไปยอม
เอาว่าตอนนี้ได้ครบ 4ทีมแล้วนะครับ
อย่าไปยอม
FA คัพครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมสุดท้ายตามหลังเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้และโคเวนทรีเข้าสู่รอบตัดเชือกในรายการนี้ต่อไปครับ
บอกเลยว่าถ้วย FA ครับ แมนยูคอนะครับผู้พีๆ คอยไปลุ้นพรีเมียร์ลีกไปลุ้นยูโรปาเอานะครับ
ก็สามารถในรอบ
FA ครับให้น้องๆมั่งนะครับผม
รองชนะเลิศกับ สุดตลอดไปบ้างนะครับ
บอกเลยวันนี้น่าจะเป็นเกมที่สะใจที่สุดในฤดูกาลนี้แล้วครับผม
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาครับสำหรับวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับถามผมนุชสอนยาภรรยาสวัสดีเพื่อโอกาสหน้าสวัสดีครับ
คือก่อนเกมเราโดนดูถูกไปเยอะ
สวัสดีครับ
3-0มั่ง4-0 7-0คือดูถูกกันเกิน บางทีก็ดูถูกกันเกินครับ บน11คนเท่ากันครับมีตีนเหมือนกัน บอกเลยว่าข้อแข็งใจสู้นี่ เด็กพี่มีความรู้สึกไงคอมเมนต์มาพูดคุยครับบอกเลยว่าโคตรสะใจผมคือผมแหกปากจ
Quadruple for Liverpool this season, but for Manchester United,
นเสียงไปหมดแล้วครับตอน
maybe
นี้
the FA Cup. They're into the quarterfinals.
มันสุดยอดจริงๆคือมันดีใจสุดๆตอนแรกคิดว่าจะได้ดูจุดโทษด้วยนะคิดว่าน่า
Manchester United 4, Liverpool 3 after extra time.
จะได้ดูจุดโทษแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ดูจุดโทษ
Wow.
เดียโล
Something.
เด็กพี่เขาอยากดูจุดโทษกันนะครับแล้วไปยิงนำเขาทำไมล่ะ4-3อ่ะ 4-3ไปเลย นี่มันคือหัวใจปีศาจปีศาจแดงเราต้องไม่ยอมปะนี่มัน ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแต่วันนี้นักเตะแมนยูสุดยอดการเอาโชว์นี่จี๊ดจ๊าดมากจี๊ดจ๊าดสุดๆไปเลย แรดฟอร์ดดีนะแรดฟอร์ดยิงตีเสมอได้ลูกนั้นทำให้แบบแมนยูกลับเข้าสู่เกมอีกทีหนึ่ง แล้วก็จังหวะนั้นก็เป็นจังหวะลุ้นของพีพีลิเวอร์พูลนะเขาเปิดมุมนะลูกนั้นเขาเปิดมุม แมนยูสกัดได้เลยกักบอลมาเข้าตีนกานาโชกระชากไปเลย2-1จ่ายบอลในอามัดเดียโลยิงนิ่มๆบอลนี่แบบบดๆด้วยซ้ำนะแต่ก็ไปเสียบเส้าซองกับเคเลเฮอร์ยืนเคเลเฮอร์พุงแต่ก็ไปไม่ถึงครับผม และปีศาจแดงก็เข้ารอบต่อไปครับหวังว่าเราจะได้แชมป์ FA ครับนะครับผม โคตรดีใจโคตรสะใจครับผมเด็กพี่มีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาครับ